สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณม่อนรับรายการครับ
ค่ะ ฟิวเจอร์เองเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้เสียกันยังไงคะ
ครับก็เมื่อวานนะครับเราให้ comment ไป เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดราคาเนี่ยของ future วันนี้
หลุด
rebound ขึ้นไปที่ 744 นะครับ
ค่ะ
แล้ว วิ่งขึ้นไปนะครับ เราก็ ignore สัญญา short นะครับ
ครับ
แต่เนื่องจากเมื่อเช้าเวลาราคาเปิดนะครับเขาเปิดมาที่ต่ำกว่า
ค่ะ
744 ก็คือมีการเปิด
อ๋อ
gap และลากขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็เกิดรูปแบบ reversal ที่แข็งแรงนะครับ reversal down ราคาก็เลย ย่อลงมาถึงณปัจจุบันนะครับ ก็คือที่ราวๆ 733.20
ครับ
นะครับ ในตอนแรกนะครับ เราคิดว่า 734 735 จะรับอยู่ ดังนั้นเราตอนเช้าเราเลยมี
อ๋อค่ะ
SMS นะครับส่งให้ member นะครับว่าให้
ให้รอก่อน
plan ก็คือให้วางแผนนะครับ ที่จะเข้า long ที่ 734 กับ 735 แต่ให้รอสัญญาณการยืนยัน
ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ
และ
ก็ปรากฏว่าราคาเนี่ย
หลุดอีก
เมื่อลงมา touch ที่ 734 735 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รูปแบบการ rebound ขึ้นไม่แข็งแรงดังนั้นเราก็เลยส่ง SMS ไปแจ้ง member ว่าสัญญาณเนี่ยไม่ยืนยันนะครับดังนั้นใครที่เข้าไปก่อนนะก็ให้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
put stop loss ไว้นะครับ
อ๋อ
ก็สำหรับกลยุทธ์ของวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเกิดราคาอย่างที่ผมอ้างอิงนะครับว่า
ค่ะ
จากเมื่อวานเนี่ยถ้าเกิดราคาปิดของวันนี้นะครับต่ำกว่า 735 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่าตลาดยืนยันการลงค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดในวันพรุ่งนี้นะครับ เกิดตลาดเปิด
ค่ะ
gap down ลงมานะครับ ในกรณีที่เปิด gap down นะครับ แล้วเปิด gap down เนี่ยต่ำกว่า 733
ต่ำ733 ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ ก็จะเกิดรูปแบบที่เรียกว่า break away gap
ค่ะ
break away ก็คือเกิด gap เราวิ่งไปเลย ในทิศทางนี้ก็คือการวิ่งลง
โอ้เหรอ
นะครับนั้นก็นักลงทุนให้ระวัง เพราะว่าตัว ราคาของฟิวเจอร์ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันทะลุ
เจ็ด
แนวต้าน
โอ้โห
ที่แนวรับที่สำคัญไปแล้ว
733 732อ่ะรูดแล้วค่ะอืม
733
นะครับ ดังนั้นให้ระวังนะครับ
ค่ะ
ครับ
ให้ระวังครับ
อืมอืม
ก็โอกาสที่จะขึ้นมีน้อยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นคนที่ถือหุ้นอยู่ก็ให้ระวังอย่างที่ผมเตือนตอนแรกนะครับ
อืมแต่ถ้าถือระยะยาวก็ว่ากันนะฮะแต่สั้นค่ะ
ถือระยะยาวก็ เรามาคำนวณความเสี่ยงง่ายๆก่อนแล้วกันครับ
ค่ะค่ะ
ว่า สำหรับนักลงทุนที่กำลังถือหุ้นอยู่นะครับ
ครับ
หรือกำลังจะ คิดว่าตัวเองจะถือยาวดีหรือไม่
ค่ะ
ผมยกเป็นกรณีศึกษาว่าสมมติผมมองที่ตัวฟิวเจอร์ก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าจากรูปแบบณปัจจุบันนะครับ ตัวฟิวเจอร์เองเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุด ก็คือหลุดเนี่ยประมาณไปทดสอบประมาณต่ำกว่า 700 จุด
อืม
ค่ะ
นะครับนั้นเมื่อต่ำกว่า 700 จุดแสดงว่าฟิวเจอร์มีโอกาสที่จะลงจากรูปแบบณปัจจุบันถ้าเขายืนยันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็อีก 30 ค่ะ
ครับ
ถ้าเขาเปิด gap ลงมาต่ำกว่า 733 เนี่ยนะครับเขาก็มีโอกาสที่จะหลุด 700 ซึ่งการคาดการณ์ก็อยู่แถวๆ
ค่ะก็
670ถึง675โดยประมาณ
ค่ะค่ะ
นั้นถ้าเกิดเรา convert เป็นหุ้นก็จะเป็นมีความเสี่ยงพอสมควรครับ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะก็เป็นเครื่องมือเป็นการหาข้อมูลในส่วนของ Set50 นะคะ
ครับ
ท่านที่ลงทุนหุ้นก็ไม่เป็นไรลงทุนยาวก็ถือกันไปแต่รับความเสี่ยงได้ที่คุณธิติบอกก็ว่ากันไปเนาะ
ครับก็ให้หลักการง่ายๆครับตอนนี้ราคายืนยันตอนนี้มันคือดอย
ค่ะ ค่ะ
ระยะสั้น
ค่ะ ดอยระยะสั้นนะคะ
ครับดังนั้นก็ถ้าเกิดก็พิจารณาเอาแล้วกันว่าจะ
อืม
take profit ไปก่อนหรือว่าจะโฮครับขึ้นอยู่กับสไตล์การลงทุนครับ
ค่ะ โห ค่ะค่ะได้ค่ะก็ดีมากเลยนะแล้ว Gold Futures ล่ะคะ
โกเครื่องผมมันมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับมันดูทองคำไม่ได้แต่ว่า
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
คอมเมนต์ว่าทองคำนะครับช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่แกว่งตัวนะครับ
ค่ะยืนแล้วเนาะ
ครับ
อาจจะมีโอกาสย่อลงก่อนดังนั้นถ้าเกิดถามผมตอนนี้อย่างที่เราบอกนะครับว่าก็ยังไม่แนะนำให้ซื้อนะครับให้รอต่ำๆก่อนที่แถวๆ
ค่ะ
1,600 บวกลบครับ
อ๋อค่ะ
1,600 USD แล้วค่อยว่ากันใหม่ครับ
ครับ
ได้ได้ค่ะ ค่ะครบถ้วนนะคะ Set50 ตามกันไปนะคะถ้าดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังในเว็บไซต์ได้ www.mnewsfun.com นะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ